นี่ครับตอนนี้คุณอยู่ในการ PunPla.G กับผมครับพันมาเชื่อผม กลับมาแล้วครับผมกับรายการ PunPla.G ครับผมต้องขอโทษจริงๆที่หายไปซะนานเลยนะครับอย่างที่ผมลงคลิปไว้เล็กๆนะฮะว่าผมอุปกรณ์มันเสียนะครับเลยไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปได้นานเลยแล้วก็ติดกับเรื่องโควิดอะไรก็ตามเลยอุปกรณ์ไม่มาสักทีแต่วันนี้มันมาแล้วผมได้กลับมาถ่ายคลิปแล้วครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับอย่าเพิ่งหายไปเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วหลังจากนี้จะลงคลิปเรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ครับเราจะมารีวิวกันดั้ม Build Strike Galaxy Cosmos
コスモシールド同時発動。
ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้า Build Strike Galaxy Cosmos มันก็ไม่ใช่กันดั้มใหม่อะไรหรอกนะครับแต่ว่ามันเป็นกันดั้มที่เจ๋งตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยววันนี้มาดูคลิปรีวิวกันเลยนะครับงั้นอย่ารอช้าเราไปดูรีวิวดีกว่าครับปิ้ว เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับ Gundam Build Strike Galaxy Cosmos เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้จัดเต็มมากนะครับและสวยมากดีไซน์นี่สวยสุดๆเดี๋ยววันนี้ผมจะลงลึกรายละเอียดกันนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวนี้อยู่นะครับคุณดูรีวิวนี้จบแล้วนะครับแล้วก็ค่อยตัดสินใจนะครับว่าโดนหรือไม่โดนนะครับถ้ามันโดนก็จบรีวิวนี้ไปจัดกันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนเริ่มนะครับผมขอบอกนิดนึงให้มันอินจัดๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับว่าที่มาเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับผมเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับ Build Strike Galaxy Cosmos นะครับดั้งเดิมมันมาจาก Gundam Build Strike Galaxy นะครับซึ่งมันมาจากอนิเมะเรื่อง Build Fighter นะครับผมก็อนิเมะเรื่องนี้มันจบมานานมากแล้วก็ 9-10 ปีแล้วนะครับอ้าวแล้วตัวนี้มันมาได้ยังไงล่ะสืบเนื่องมาจากนะครับในจบซีซั่นของภาค Build Fighter นะครับเจ้า Galaxy นะฮะผมมันพังไปนะครับผมหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีภาคเสริมขึ้นมานะฮะนั่นก็คือ Gundam Build Fighter Battle Road นะครับผมมันเป็นภาคผมมองว่านั่นเป็นภาคที่ทำให้แฟนๆหลายคนหายคิดถึงมากกว่านะครับไอ้ภาคนี้มี5ตอนสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะไอ้ตัวนี้มันออกมาตอนที่5นะครับโอเคแล้วตัวนี้มันมาได้ยังไงล่ะตัวนี้มันมาจากการซ่อมแซมจากเจ้าตัวเก่านะฮะโดยอิโอริเซนะครับผมอิโอริเซนะครับก็ซ่อมตัวนี้ให้กลายเป็นรูปแบบนี้ครับแล้วก็เติมคำว่าคอสมอสไปครับโดยการเปิดตัวของมันนะครับมันมาจากประธานนะฮะเมจินของเรานะครับผมรุ่นพี่เมจินนะฮะเดินไปหาอิโอรินะฮะบอกว่าเฮ้ยได้ยินว่านายทำกันดั้มตัวใหม่เสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหมเราอยากจะลงต่อสู้ดูได้ไหมนี่เขาพูดประมาณนี้เลยนะครับผม อิโอริก็บอกว่าได้เลยจัดไปไอสัตว์เดี๋ยวมาเดี๋ยวกูตบเกลียนนะครับผมโอเคที่เหลือจะเป็นยังไงก็ลองไปหาดูนะครับผมโอเคทีนี้เรามาเข้ารีวิวกันเลยดีกว่าครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้า Build Strike Galaxy Cosmos ตัวนี้นะฮะจัดเต็มและสวยจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ detail พร้อมจุดขยับตั้งแต่หัวลงล่างนะครับตามสไตล์ผมเลยนะฮะผมโอเคเรามาเริ่มที่ ศีรษะหรือ head กันก่อนนะครับนี่ศีรษะของมันนะครับสามารถหมุนได้360 องศานะครับนี่ก็คือขยับได้ปกติของกันดั้มทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าเท่านั้นยังไม่ธรรมดาครับมันมีลูกเล่นที่น่ารักมากเลยนะครับนั่นก็คือ minigun ตรงใบหน้าฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะมันจะเป็น minigun เล็กๆนะฮะนี่ที่เอาไว้ยิงนะครับผมตรงใบหน้านะฮะซึ่งกระสุนนี้นะฮะผมมองว่ามันไม่ได้เน้นออกมาให้อีกฝ่ายถึงแก่กรรมนะฮะแต่ว่ามันเน้นเพื่อการก่อกวนและความรำคาญมากกว่านะฮะเจ้า minigun ตัวนี้นะฮะยิงแบบเหมือนสร้างม่านหมอกให้ศัตรูมองไม่เห็นแล้วก็เข้าไปโจมตี โอเคส่วนที่เด่นๆของใบหน้าเลยนะครับที่เราเห็นกันชัดๆเลยนะครับก็คือส่วนของเจ้าตัวนี้คริสตัลตัวนี้ฮะหรือว่าเป็น part ใสสีแดงสดร้อนแรงเหมือนไฟในใจเธอนะฮะผม
แรงอีก
นี่ มันจะแปะอยู่บนใบหน้าเลยซึ่งสวยมากนะครับสวยมากเลยนะครับผมเหมือนอัญมณีเลยนะที่สำคัญยังไม่พอนะครับด้านหลังนะครับก็ยังแปะ part ใสให้นะครับอันนี้ผมไม่รู้ใส่ไปทำไมนะน่าจะไปเสริมตรงส่วนอื่นมากกว่านะแต่ว่าพอใส่ปุ๊บมันก็นี่มันก็เล่นแสงนี้นะก็สวยดีนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะโอเคหัวประมาณเท่านี้เลยถือว่าแจ่มอยู่นะครับมาส่วนเรื่องของ body ตัวบ้างนะฮะ body ตัวคือถ้าใครรู้จักสาย Strike ก็จะรู้ดีใช่ไหมว่ามันก็คือโครง body ตัวธรรมดาแต่ว่าเพิ่มเติมคือใส่สีขาวกับ part ใสขึ้นมานะครับ body ตัวมันจะมี3จุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็คือตรงหน้าอกนะฮะถ้าเพื่อนไม่สังเกตผมว่าเพื่อนๆก็ไม่รู้หรอกเพราะตอนแรกผมไม่สังเกตผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่มันจะเป็นอย่างนี้ฮะเป็น part ใสนี้นะครับแล้วก็เป็น part ใส2จุด ปึ๊บปึ๊บนี่ ฮะส่วนเรื่องการขยับก็คือขยับได้ปกตินะครับไม่สามารถขยับเอวได้ซ้ายขวาอย่างนี้นะแค่ขยับหมุนได้นะครับผมโอเค นี่นะนี่ก็ body ตัวนะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับก็คือปกติฮะไม่มีอะไรนะครับมีไว้ตัวแค่เสียบ jetpack อย่างเดียวนะแล้วก็มีเป็น booster ตรงนี้อันเล็กๆนะครับส่วนต่อไปครับที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมากจริงๆนะฮะที่ทำให้ตัวนี้ดูโดดเด่นเลยนะครับนั่นก็คือส่วนของแขนนะครับแขนมันก็สวยมากเลยนะฮะคือแขนมันก็คงอิงรูปเดิมอะครับนี่รูปแบบเดิมเลยนะครับส่วนของการขยับนะครับปุ๊บก็แต่ประมาณนี้นะครับนี่ขยับได้ประมาณนี้ จุบจุบจุบ ส่วนนี่แล้วก็หลังก็ประมาณนี้โอเคนะนี่ แต่ว่าตรงที่มันเด่นๆเลยนะฮะนั่นก็คือเรื่องของเกาะไหล่ครับเกาะไหล่มันเด่นมากนะฮะไม่เด่นก็ ตาบอดแล้วนะนี่เพราะมันมี part ใสให้2จุดนะครับผมนี่เพื่อนๆจะเห็นนะว่าเป็น part ใสที่สวยมากมันดูอลังการเวอร์ๆเลยนะครับมันดูอลังการสุดๆเลยนะฮะนี่แล้วก็ตรงนี้สามารถขยับได้ด้วยนะน่ารักมากเลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวที่ใส่โล่ตรงนี้นะฮะเป็นแบบนี้นะเราจะไม่ได้เป็นแบบด้ามจับที่แบบให้ตัวละครถือโล่อย่างนี้นะจะเป็นด้านจับอย่างนี้นะครับผมนี่จะเป็นตัวใส่อย่างนี้นะครับ มาก็ส่วนแขนก็ประมาณนี้แหละมาส่วนต่อไปครับคือส่วนของตัวเอวครับตัวเอวนะฮะก็คือปกติเลยครับขยับกระโปรงหน้าได้นะครับแต่ว่าขยับกระโปรงหลังไม่ได้นะครับแล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยนะฮะที่แฟนๆกันดั้ม Build Fighters นะฮะที่ไม่รู้ว่าชอบแบบผมหรือเปล่านะครับแต่ว่าส่วนตัวผมชอบมากนะฮะก็คือเจ้าส่วนนี้ฮะก็คือตัวเก็บ beam นะครับตัวเก็บ beam ด้านข้างนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันสามารถเก็บ beam ได้ทั้งสองด้านเลยนะครับผมแน่นด้วยนะไม่ได้หลวมนะเห็นไหมนี่ไม่หลวมนะผมใส่ไว้นะแล้วก็เอาออกง่ายฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปง่ายแล้วก็แน่นด้วยนะฮะเห็นไหมไม่หลวมนะครับนี่ขอพูดหน่อยชอบมากครับถ้าสมมุติว่าใครเป็นแฟน Build Fighter นะถึงว่าการ์ตูนผ่านมานานแล้วนะมันจะมีฉากหนึ่งที่เจ้าสไตร์เนี่ยมันถึงจนมุมและแบบร่างกายแม่งแหลกเหลวพังแล้วแต่ว่ามันถึงวินาทีเอาหลุด มันถึงวินาทีสุดท้ายที่แบบเฮ้ยจะสู้ไม่ไหวแล้วว่ะแต่ว่าด้วยไหวพริบครับอีกฝ่ายแม่งพุ่งเข้ามาจะอัด นี่ใช้ดาบตรงนี้จับปุ๊บกดปุ้งพุ่งดาบขึ้นมาแล้วเป็นการสวนกลับที่เท่มากถ้าใครจำฉากนี้ได้นะครับก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับส่วนตัวผมชอบฉากนี้มากนะอินชอบฉากนี้มากเลยนะครับโอเคไอ้เจ้าตัวกระโปรงก็ประมาณนี้นะครับส่วนต่อมานะครับคือส่วนของเรื่องขาครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูของเรื่องการขยับของขาก่อนนะก็คือขาสามารถเตะหน้าได้ประมาณนี้นะครับผมก็คือปกติของกันดั้มเนาะแต่ส่วนเตะหลังไม่ได้นะครับได้แค่พับข้อขาไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะโอเคส่วนเรื่องดีไซน์ก็คือปกติเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีเด่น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 มากเลยนะฮะก็คือเจ้าตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บนี่มันสามารถกางแบบนี้ได้นะครับผม กางแบบนี้ได้นะครับดูดีมากเลย แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรากางทั้งตัวล่ะมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าสามารถกางทั้งตัวก็ได้จะแบบนี้นะฮะมันตอนแรกเพื่อนๆอาจจะดูตลกหน่อยนะแต่ว่าดูไปเรื่อยๆแม่งจะรู้สึกว่าอีเฮียแม่งเท่ว่ะตัวก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันยังไม่จบนะครับต่อมาครับขอพูดเรื่องของอาวุธครับต้องบอกว่าอาวุธตัวนี้สวยมากเลยนะครับแล้วก็เด่นๆเลยครับผมขอเริ่มด้วยสิ่งแรกก็คือเจ้าโล่ตัวนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆจำได้นะทรงประมาณนี้นะฮะก็คือทรงเรียบๆไม่เหมือนไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่าถ้าในอนิเมะลูกเล่นมันเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมติดให้ดูนะครับ ปุ๊บ ติดสิ ก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ความสามารถพิเศษของโล่ครับสามารถใช้อันนี้ได้นะครับผมเพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่าไอ้สายท่อเนี่ยมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าไอ้สายท่อมีไว้ทำอะไรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะเท่านั้นยังไม่พอนะครับจุดเด่นของโล่อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ part ใสสีแดงตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่มันจะเป็น part ใสสีแดงแบบนี้นะครับซึ่งสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะงงนะว่าใส่มาทำไมมันมีไว้ทำไมล่ะครับผมต้องบอกเลยนะถ้าใครดูอนิเมะนะฮะจะรู้กันว่าเจ้าโล่ตัวเนี้ยความสามารถพิเศษของมันคือสามารถป้องกันพลังงานต่างๆและดูดซับมาเป็นพลังงานของตัวเองได้ซึ่งมันเจ๋งมากเลยนะครับนี่เขาเลยทำเป็น part ใสมาเพื่อให้เหมือนในอนิเมะว่ามันกำลังดูดซับพลังงานอยู่เอ้ยอันนี้คือผมชอบนะส่วนตัวคือเขาจะลดต้นทุนโดยการไม่ต้องทำ part ใสตรงนี้ก็ได้แล้วใช้เป็นสติกเกอร์แปะเอาแต่ไม่เว้ยเขาทำเป็น part ใสติดโล่ซึ่งมันเป็นจุดที่เล็กมากนะถ้าใครไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะโล่ก็จะประมาณนี้นะฮะส่วนต่อมานะครับที่ เป็นอาวุธหลักๆของเจ้า Build Strike เลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้า ปืนครับผมแต่ตรงปืนอ่ะผมพูดตรงๆนะคือผมประกอบครั้งแรกผมรู้สึกเสียใจอ่ะทำไมรู้ปะเพราะว่าตามอนิเมะอ่ะมันเป็นปืนที่สีขาวแล้วก็ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มตรงนี้เป็นสีเขียวแต่ว่าเราประกอบมาเราได้เป็นแบบสีตามพื้นพลาสติกซึ่งมันก็ไม่ได้สวยเลยอ่ะมันดูแบบ มันดูบ้านมากเลยมันไม่ค่อยโอเคอะครับเพื่อนๆสังเกตนะมันจะดูแบบธรรมดามันไม่โอเท่าไหร่เลยอะเห็นไหมเนี่ยมันไม่ค่อยโออะนะครับแต่ว่าความสามารถพิเศษของปืนเนี่ยครับมันสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้นะฮะ นี่ก็คือสามารถยืดออกมาได้นะครับแล้วยืดออกมาทำไมล่ะผมทำให้ดูนะครับ ปุ๊บใส่เข้าไปนะแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ จุ๊บ นี่ มันคือการทำให้ยิงแรงขึ้นครับทุกคนมันจะทำให้ยิงแรงขึ้นนะฮะโดยอย่างที่บอกครับว่าเราจะเก็บพลังงานตรงนี้ไว้ที่โล่นะฮะแล้วก็ชาร์จตุ๊ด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  ไปยุง ก็อาวุธปืนกับโล่มันจะเชื่อมกันแบบนี้นะฮะส่วนต่อมาครับเป็นส่วนเล็กๆนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่น่ารักดีนะฮะก็คือเจ้าเรื่องปกติเลยครับที่กันดั้มทุกตัวจะได้นะฮะก็คือเจ้า beam เลเซอร์ตัวนี้นะครับผมมันจะให้มา2ชิ้นนะทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าฉากนั้นเป็นยังไงล่ะพี่ผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจว่าฉากนั้นเป็นยังไงนี่มันทำอย่างนี้ไอ้หนูก็คือ Build Strike เหมือนแบบไม่ไหวแล้วแบบอีกฝ่ายพุ่งเข้ามาแบบเฮียกูจะชนะเปล่าวะสวนกลับด้วยกันกดอย่างนี้ ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดใส่ซีซัด โอเคนี่กด beam ปึ้งให้ดาบแบบพุ่งเข้าไปหาอีกฝ่ายโดยที่เราไม่ได้จับดาบนะครับ ประมาณนี้แหละฉากนี้ก็คือติ่งเขาพูดกันนะครับผมส่วนต่อมาครับที่รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่พิเศษจริงๆเลยนะฮะนั่นก็คือส่วนของนี้ครับ ก็คือ part เสริมครับเป็น part ที่สามารถให้เราเอามาเปลี่ยนได้นะครับสมมุติว่าเพื่อนๆเบื่อ part ใสตรงเกาะไหล่แล้วเพื่อนๆก็สามารถแกะออกมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบปกติได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆเบื่อหัวที่มีปืนแล้วเพื่อนๆก็สามารถใช้หัวปกติได้ที่มันไม่ได้มีปืนหรือว่ารายละเอียดอะไรชัดเจนนะครับก็คือปกติเลยนะครับผมและอีกอันหนึ่งนะฮะก็คือส่วนของตัว part ขานะครับถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเอ้ยเบื่อแสงแล้วไม่ชอบไอ้ตัวนี้เลยอ่ะก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้นะครับผมนะยังไม่หมดยังไม่หมดมันขี้โกงมากเว้ยมันให้ส่วนนี้มาด้วยนะครับผมนี่ก็คือให้เกาะเปลี่ยน อย่างนี้เลยนะครับโอเคก็อะไรมันประมาณนี้นะฮะทีนี้เรามาถึงไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่ามันเป็นไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้เลยก็ได้นะครับก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับมันก็คือเจ้าเจ็ตของเจ้า Build Fighter นะครับผมซึ่งตัวนี้ความสามารถพิเศษมันเยอะมากเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะครับให้ดูเรื่องของ detail ก่อนนะครับ detail ก็ธรรมดาปกติเลยนะครับผม เป็นสีขาวนะครับคือรายละเอียดก็ไม่ได้มีเยอะมากนะครับมันจะเน้นเรื่องของรูปร่างมากกว่านะครับตรงนี้จริงๆมันเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตรงกลางนี้จะเป็นสีเขียวนะครับแต่ว่าผมไม่ชอบติดสติกเกอร์นะฮะแต่ว่ามันเจ๋งตรงไหนรู้ป่ะมันเป็นยานบินใช่ไหมมันเป็นยานบิน เป็นยานบินใช่ไหมครับมันสามารถทำอย่างนี้ได้ปุ๊บ นี่สามารถทำอย่างนี้นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นอย่างนี้แล้วยังไงต่อยังไงต่อล่ะครับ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  ปึ้งโอ้โหเย็ดแม่ม นี่มันสามารถทำอย่างนี้ได้ทุกคน นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ยสามารถทำเป็นยานบินติดหลังเป็นไอพ่นเจ็ตอย่างนี้ได้ เจ๋งไหมโคตรเจ๋งสวยมากเลยนี่ นะครับแต่เท่านั้นยังไม่พอจริงๆนะฮะสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้นะฮะนี่ก็คือเปลี่ยนเป็นยานบินอย่างนี้ใช่ไหมยังไม่พอนะฮะมันสามารถเปลี่ยนเป็น full mode ของเจ้าตัวนี้ได้ full mode คืออะไรล่ะครับนี่ full mode คืออย่างนี้ครับผม นี่คือ full mode ของเจ้า Build Strike Galaxy Cosmos นะครับเอาแล้วมันยังไงต่อล่ะครับแค่นี้เหรอมันเหมือนแค่ดาบติดหลังเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคิดอย่างนั้นมันธรรมดาไปนะฮะผมเพราะมันชื่อ Galaxy Cosmos นะฮะมันก็จะติดอย่างนี้นะฮะโอเคนะมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับผมนี่เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดว่ามันเป็นแฉกดาบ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 เยอะไปหมดเลยนะครับจะเรียกดาบก็ไม่ถูกนะมัน ธีมของมันคือ Galaxy อ่ะมันน่าจะเป็นอารมณ์ดวงดาวมากกว่านะครับผม น่าจะเป็นแบบแฉกของดาวที่แบบเยอะมากเจริญจรัสอ่ะ นะนี่จะประมาณนี้นะซึ่งอลังการมากเลยจัดเต็มจริงๆนะครับผมนี่นะ นี่มันดูขี้โกงชิบหายเลยถ้าสมมุติว่า Build Fighter มีจริงนะแล้วกูขับซาคุแล้วกูต้องเจอตัวเนี้ยกูว่ากูเอาปืนยิงหัวตัวเองปั้งให้ตายดีกว่าไอ้เหี้ยกูไม่ชนะหรอกถ้ามึงมาโหมดเนี่ยนะครับผมถ้าสมมุติว่าผมเป็นกันดั้มตัวหนึ่งผมจะน้อยใจบันไดมากๆเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจ้า Galaxy Cosmos ให้ชิ้นนี้มาด้วยนะครับผมนี่เพื่อนๆอาจจะงงว่าไว้ทำอะไรนะครับ มันทำอย่างนี้ฮะ เสียบไป นี่ มันคือฐานตั้งเว้ย มันคือฐานตั้ง ซึ่ง ไม่ต้องมีก็ได้แต่เขาให้มาและเป็นฐานตั้งเฉพาะของมันด้วยนะครับผม นี่พีคไหม เฮียโคตรพีคถ้ากูเป็นกันดั้มตัวอื่นอ่ะกูน้อยใจแล้วอีแม่งให้บันไดไม่ให้กูทำไมต้องให้แค่นี้ด้วย นะผมนี่ประมาณนี้นะโอเคก็เจ้าตัวนี้สรุปเลยนะครับเรื่องของดีไซน์เรื่องของ body เรื่องของอุปกรณ์เรื่องของของจัดเต็มจริงๆครับสำหรับใครที่ดูรีวิวนี้จบนะครับแล้วคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับหรือว่าถูกใจใช่เลยก็อย่ารอช้าจบคลิปนี้แล้วก็ไปซื้อกันเลยครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวทีนี้เราไปดูภาพสวยๆกันเดี๋ยวครับ
同時発動。
やはりそう来るか。
出し惜しみして勝てる相手じゃありませんから。
その息やよし。
走行が熱い。
熱い。ならばこれで
あれは
プライムキャノンシュート。
耐えろ。まだまだ姿勢制御。何、しまった。重力圏に捕まって。
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับกับการรีวิว Build Strike Galaxy Cosmos นะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเค หลังจากที่ผมหายไปนานนะครับผมก็มีไอเดียผุดขึ้นมาเต็มเลยครับผมและหลังจากนี้นะฮะจะมีช่วงใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากนะครับก็รอติดตามชมด้วยนะครับแต่ว่าช่วงที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะฮะเป็นช่วงที่ จะให้เพื่อนๆได้มีส่วนร่วมกันนะครับและสามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับและช่วงนั้นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นก็คือช่วงทำสีตามสั่งนะครับผมช่วงทำสีตามสั่งนะครับผมได้มีไอเดียว่าผมจะหากันดั้มมาสักตัวและให้เพื่อนๆเลือกสีให้นะครับเอา2สีพอเช่นเอาขอกันดั้มสีชมพูเขียวครับขอกันดั้มดำเขียวครับขอกันดั้มตัวนี้ขอสีแดงสีดำครับอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมและคลิปใน EP แรกของช่วงสีตามสั่งนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ฮะบาบาทอสครับผมเพื่อนๆอยากให้ทำสีอะไรนะครับ2สีพอก็ให้เพื่อนๆโหวตมาเลยนะครับว่าเอาสีอะไรดีแล้วก็ผมจะเอาสีพวกนั้นน่ะที่เพื่อนๆน่ะโหวตมาเขียนใส่กระดาษแล้วก็มาจับฉลากดูฮะว่าจะใช้สีอะไรในการทำสีเจ้าบาบาทอสนะครับผมเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคก็วันนี้ครับรายการPunPla.Gก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามที่เพิ่มขึ้นในช่วงที่ผมไม่อยู่นะครับหลังจากนี้ผมจะลงคลิปพยายามลงคลิปให้มันเยอะขึ้นนะครับเพราะมันเป็นช่วงโควิดด้วยผมจะมีเวลาว่างเยอะมากแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการตัดต่อด้วยนะครับผมโอเคก็วันนี้รายการมันจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับและคลิปหน้าจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ